จุดเท่านั้นนะฮะลานด้านบนกิจกรรมลานด้านบนแล้วก็
ขึ้นทางนี้
ตู้จำหน่ายคูปองในโซนด้านล่างแต่ถ้าเป็นจุดรับลงทะเบียนบัตรฟรีจะมีเพียงจุดเดียวนะฮะจุดรับลงทะเบียนบัตรฟรีจะทะเบียนจะมี
เท้าลงมาไม่ได้ ขึ้นได้ไปเลย
รับลงทะเบียนในโซนด้านล่างเท่านั้น
ไป ยายไม่ขึ้นไม่ไหว
ยายรอข้างล่าง
ที่จะลงทะเบียนบัตรฟรีหนูต้องให้ผู้ปกครองอ่านเงื่อนไขลงบัตรฟรีด้วยว่าต้องใช้อะไรในการลงทะเบียนจะได้
ค่อยๆค่อยๆเก่งมาก
รวดเร็วนะครับเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลานะครับ
กางเกงหลานจะหลุดตูดแล้วกางเกงจะหลุดตูดแล้ว
ยินดีต้อนรับมตชที่น่ารักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ดึงกางเกงหน่อยลูก
อ้าวไปถ่ายกู๊ดลงมา
กดไว้แล้วใช่ไหม ช้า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 ๆไปสิขึ้นไปสิพี่ก็จะขึ้นขึ้นไปสิ เหยียบสิลูกเหยียบ
โอเคค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป
พี่กู๊ดต้องเหยียบถ้าพี่กู๊ด
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยตรงนี้ขึ้นง่ายพอเลยไปแล้วก็ขึ้นง่ายแล้ว เอาถ่ายหลานลงถ่ายหลานลง
เอาลงมาจะลงข้างไหน
โอ้
โอ้ยถ่ายไม่ทันจะไปถ่ายจะไปตรงนู้นอีก
อยู่มากเลยอ่ะ
สูงมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เป็นสไลเดอร์ที่สูงมากพี่กู๊ดก็กล้าขึ้นอ่ะสุดยอดอ่ะ ดูสิไกลมากอ่ะ แล้วขึ้นหลายรอบด้วยนะ เอายายถ่ายกู๊ดลงหน่อย
เป็นเมตรได้เนี่ย
โอ้โห5 เมตร
มา
โอ้โหสูงมากอ่ะ สูงมากเลยลงมาได้เยี่ยม
ไม่ได้
กลัวไหมครับ ไม่กลัวโอ้โหกู๊ดเก่งมาก ไม่ต้องกลัวนะมียายรออยู่ข้างล่างเดี๋ยวดูที่สูงมากเลยทุกคน ดูที่พี่กู๊ดจะลงร่องไหน มาแล้วมาแล้ว โอ้ฟู โอ้ยังสูงอ่ะยายไม่ไหวแล้ว ดูยายไม่ไหวแล้วยายนั่งเลย ขาสั่นไปหมดแล้ว เอาพี่กู๊ดดึงยายหน่อยยายขึ้นไม่ได้ เก่งช่วยดึงยายขึ้นหน่อย เอ๊บเอ๊บ
ไม่ไหวยืนไม่ได้เลย
ยายพูดทำไมให้ดู
ยายโอ้ดูยายกับหลานแล้วแบบ เหมือนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
เอาพี่กู๊ดลุก เอาขึ้นยายขึ้นไม่ไหว นี่ขึ้นสิขึ้นสิเก่ง
ไปขึ้นไปเลย
ใจเย็นๆใจเย็น
อึบอึบอึบ ลงอันนู้นนะลงอันนู้นนะ ตรงนี้มันสูงไปหน่อยลงอันนู้นจะไม่ค่อยเสียว
พอๆกันแหละ
อึบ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  บ๊ายบาย เอาซูมหลานหน่อย มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
โอ้ลงมาแล้ว
ต้องใช้
เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินอึบอึบโอ้ยอย่าไปโดนยายล้มนะยายลุกไม่ขึ้น
บัตรประจำตัวหนึ่งท่านนะฮะหนึ่งคนนะฮะในการลงทะเบียนเพราะฉะนั้น เด็กๆเวลาได้บัตรฟรีมาหนูต้องส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะลูกนะ
<laughs> แกล้งแกล้งยายยายลุกไม่ได้แล้ว
ประชาชนใช้ทุกช่องแล้วนะฮะ
เอา ยายลุกไม่ขึ้นแล้วพี่กู๊ดช่วยหน่อย
หรือจะเป็นในแอป ไทยก็ได้ในแอปไทย ID ก็ได้นะเพราะว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแพร่หลายนะครับในแอปไทย
โอ้ไม่ไหวเลยอ่ะ
ID นะครับ
ใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่งลูกหนูจะขึ้นทางนี้เลยเหรอ รอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ก็ขึ้นได้ ดูดิยายล้มไหม
เหยียบเหยียบเหยียบ
ค่อยๆขึ้น
กระดิ่งอะกระดิ่งอะไวอะ
อึบอึบอึบนู่นปีนอยู่นู่นนู่นทุกคน อึบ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 
ไม่มีทางเท้าเลยนะ
ใช่ ต้องปีนทางนี้ที่จะไปปีนทางไหนทางนู้นปีนไม่ได้ มาแล้ว อึบอึบ อุ๊บ
นอกนั้นก็คือเล่นได้หนึ่งอย่างนะครับมูลค่า40 บาท